โอเคครับ ก็กลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ อ่า วันนี้ก็มาอยู่กับ อ่า คุณเอ็นนะครับผมก็หลังจากที่ อ่า ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะ เพราะว่าตอนนี้ช่วงนี้เน็ตค่อนข้างจะมีปัญหานะครับ ก็ว่ากะว่าจะไปซื้อ อ่ะไอการ์ดมา เล่นเน็ตแม่งเลยนะ <laughs> ก็ต้องขออภัยจริงๆนะสำหรับคนที่ติดตามแล้วก็ติดตามดูผลงานของผมบ่อยๆนะก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงจริงๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพยายามตามลงคลิปให้ได้นะครับผมสำหรับคนที่ติดตามดูอยู่นะครับ นะฮะก็วันนี้เรามาอยู่กับอ่า Five Nights in Anime Demo นะครับผม ก็เห็นมันผ่านตามแล้วแหละนะแต่ก็ไม่รู้ว่าข้างในเนื้อเกมเป็นยังไง เห็นแค่รูปร่างไอ้รูปตัวละครเท่านั้น โอเคครับก็ค่อนข้างน่าจะน่ากลัวเหมือนอ่า Five Nights at Freddy นะฮะก็แต่เป็น Freddy and Us อันเนี้ย is Anime อ่า Converse Local Anime อ่า cover looking from set good to walk to walk เดินอะไรสักอย่างนะ อ่าผมก็จะขออ่าข้ามผู้จัดการเสียงผู้จัดการไปเลยแล้วกันนะครับผมนะก็แต่ตอนนี้ผมก็เล่นเล่นไม่เป็นเหมือนกันนะอันเนี้ยก็เคยครั้งแรกนะเนี่ยก็เปิดไฟปกติเราปิดประตูไงอะประตูนี้ปิดตรงไหนเอ่ยอ่าตรงนี้เหรอไม่ใช่ตรงนี้ได้ละอ๋อไม่ใช่อีกสักครู่นะฮะโอเคครับก็ต่อกันเหมือนเดิมก็มาต่อกันกับ Five Nights นะก็เมื่อกี้ก็ไปปรับเสียงไมค์มานิดหน่อยนะก็ต้องขออภัยด้วยนะอันนี้ก็อาจจะเด้งขึ้นมาอีกแล้วนะไมค์ช่วงนี้ค่อนข้างจะมีปัญหานะโอ้ดังไม่ได้มันก็ขึ้นเด้ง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 ขึ้นเนี่ยแหละนะนี่ครับไงก็มาต่อกันเหมือนเดิมนะแล้วเออโตยังไม่รู้เลยอันนี้บอกอ๋อโอเคแล้วกล้องอะกล้องเดี๋ยวไล่กดทุกปุ่มก่อนอ่ะแล้วกล้องมันเปิดอันไหนอะเปิดไหนอะอ๋อลูกศรนั่นเองนะโอเคอ่าหน้าตาเซ็กซี่ใช้ได้เซ็กซี่เบรี่ลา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 ไม่ใช่ละก็ค่อนข้างจะแบบ sorry see you in the full game ทั้งหมดขอโทษกับทั้งหมดอะไรสักอย่างเนี่ยอันนี้ก็อืมเอาว่าอันนี้มันน่าจะมีแบบแค่คืนเดียวละมั้งนะไม่น่ามีถึงห้าคืนหรอกเนี่ยตอนนี้ก็ตีหนึ่งแล้วโอเคผมจะตอนนี้ยังพยายามจะไม่เปิดดูกล้องนะเพราะว่าแบตเตอรี่รู้สึกเหมือนว่าจะหมดไวมากนะครับ <coughs> แม่รู้สึกแย่จริง แปดสิบสี่ เนี่ยลดไวจริงๆนะดูดูเมื่อกี้นี้เพิ่งเพิ่งจะแปดสิบห้าเหลือแปดสิบสี่แล้วใช่ไหมไวนะอ่ะแปดสิบสามไปแล้วนะไหมรู้สึกว่าเหมือนว่ามันจะไวมากไวจริงๆบอกเลย บอกไวไวจงไปอย่างงี้ พี่นี่อึ้งเลย นะ อืม ไม่ได้เลย แอดแอด แต่เอ๊ะไม่มีนะเปิดกล้องดูมั่งดีกว่านะ อ่าหายไปสองตัวนะบอนนี่กับจิก้า ซิกเฮ้ย โอ้ไม่มาเว้ยเฮ้ย อ่า เฮ้ยไปแล้ว มาหืมมาเป็นตัวเป็นตน ไปยังอ่ะไปแล้ว โอเคขอบคุณครับโอ้โหชิก้านี่มาเร็วเหลือเกิน นะ เฟดดี้ ฟ็อกซี่ฟ็อกซี่นี่ยังอยู่ในมุ้งเลยยังไม่ออกมากลัวยุงกัด อืมไม่ใช่ละ ชิก้านี่เฝ้าหน้าประตูแล้วเดี๋ยวก็มา ไม่มาแล้วโอเคอยู่นั่นนะ แต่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 โอ้โหมาแล้ว อือหือ เกาะเป็นตุ๊กแกเลย แม่นาง ไงไปแล้วโอเค แม่เพิ่งจะตีสองนะผ่านไป หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะฮะค่อนข้างจะลดไปไวมากแบตเตอรี่ หมดไวพอสมควรเลยคือแบบหมดไวจริง นะไม่ไวจริงอะไวมาก เฮ้ยบันนี่มาไวจัง บักบันนี่บักบันนี่ กระต่ายแสนกลไม่ใช่ละคนละเรื่องคนละเรื่องเดียวกันนะ กลับไปแล้วนะ <coughs> ตีสองแล้วแบตหมดไปยังไม่ถึงครึ่งเลยนะ หมดไปสัก สี่ อ่าสี่สิบเปอร์เซ็นต์นะจากร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างจะแบบประหยัดแบตเตอรี่มากนะไม่พยายามอุ้ยโอ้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 ยโอ้ยรู้สึกขนลุกเมื่อกี้นี้จุดนี้อ่าไปแล้วอ่าฮะไง ไม่ได้คนมันมีประสบการณ์น่ะประสบการณ์เนี่ย คนมันมีประสบการณ์นะไม่ได้หรอก อืม มากันโดยไม่ได้นัดหมาย โอ้โห มาเป็นปั้นเลย เฮ้ยมันตีสองนะแล้วเว้ยมันเลยจะตีสามวะไอเวงโอ้โหไม่กดนี้ไม่รู้ ว่าเจมาเอาเจไปแล้ว แน่เผลอไม่ได้ เอาหายไปละเจเรา โอ้โหครับเจเจไปมากๆครับเจ แน่นี่ก็ยังน่าจะอยู่เหมือนเดิมนะครับ นี่ไงเอาหายหายคู่หายคู่ โอ้โหมาไวมากจุดนี้ เห็นว่าโอ้อยู่นี่นะ ฮะแบตหมดไปมากกว่าครึ่งแล้วตอนนี้ตีสามแล้ว อีกสองชั่วโมงแน่ว่าคืนนี้จะผ่านแบบง่ายๆสบายๆไม่น่ามีอะไรแปลก ไม่น่าจะเป็นไร ไม่น่าเป็นอะไรมากคืนนี้น่าจะผ่านแบบชิวๆอ่าชิวๆอ่า อ่าชิวๆอ่าน่าจะชิวๆน่าจะผมเรียกว่าน่าจะโอ้โห มาแบบนี้อึ้งเลย อึ้งเลยยง มาแล้ว แต่เอ ไปโอเคไปละ อ่าน่ารอหน้าบ้านเลย อ่านี่ไปไกลมาก ไม่มานะ โอ้โหมาแล้ว เอาไปแล้วโอ้ไวมากมาแล้วไปแล้วมาเร็วเค็มเร็วส้มเร็ว เร็วทันใจ เอาไปแล้วเอา เฮ้ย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  เฮ้ยโอ้โห มาแบบนี้ ตอนนี้จะไม่พยายามดูกล้องคือแบบมาปุ๊บปิดปั๊บเลยอ่ามาแล้ว ไปดีครับ โอเคไปแล้ว โอเคฝั่งนี้ไม่มา อ่าตอนนี้ก็ตีสามแล้วอีกสองชั่วโมงไงพยายามอยู่ให้ได้ แต่ตอนนี้แบตเตอรี่ก็ค่อนข้างจะลดไปเยอะพอสมควรนะ เพราะว่ารู้สึกจะเปิดปิดอะไรหลายอย่างบ่อยเหลือเกิน มันเปลืองแบตก็เพราะไอเนี่ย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 ไอสามจอข้างหน้าเนี่ยมันเยอะเกินไปหรือเปล่าเปิดเนี่ย ห้องมันมืดขนาดไหนแล้วแค่ไฟดวงเดียวก็สว่างพอละ ไม่ได้เลย ไม่ได้เลย อ่าแบตเหลือสามสิบเปอร์เซ็นต์ เอ๊ะสามเออสามสิบเปอร์เซ็นต์โอ้ย ไม่เห็นไม่รู้ไม่รู้ไม่เห็น อ่ายังอยู่ยังไม่ไปไปได้แล้วไปได้แล้วแบตเตอรี่มันหมดไว ตีสี่แล้วน่าเป็นไงอีกสองชั่วโมง สองชั่วโมงแบตนี้กินไปเหลือยี่สิบหกแล้ว ว้ายเวรกรรมระยำจริง อืม ไม่นะ ยังอยู่อย่างเงี้ยไม่ไปไหน คิดตลอด อืม พยายามจะไม่เปิดกล้องดูเป็นสิ่งที่ดี แอด แอด โอ้ย มาเร็วไม่นะ อย่าทำให้ฉันขนลุกจะได้ไหมจุดนี้นะ อืมไม่ได้หรอก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วอืมซ้ายทีขวาทีอย่างเงี้ย อืมซ้ายขวาทีซ้ายทีขวาทีซ้ายทีขวาทีโอเคเออแม่งไม่ต้องทำอะไรกินกันแล้ววันนี้ อืม เฮ้ยก็ไม่อยากเปิดกล้องไปอุ้ยนั่นไงบอกแล้ว ไม่ได้เลย เจ๊แกมาเร็วเหลือเกิน ไปแล้วแบบนี้กินไปเหลือสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้ว เนี่ยเหลือตั้งชั่วโมงหนึ่งอุ้ย โอ้โห เป็ดไปไต่มาไต่มาเป็ดไป อืมไต่ไปเป็ดมา ว้า อ่าตีห้าแล้ว โอ้โหอีกหนึ่งชั่วโมงนี่มันต้องอย่างนี้สิใช้ได้เลย อยู่จุดนี้ก็เปิดกล้องไปดูสักรอบหนึ่งนะเพื่อเป็นสิริมงคลนะ ว่าเป็นสักขีพยานว่าอ่าเราใช้ได้แล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายหายตายหายบันนี่ นี่หายไปเลยลูกโอ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ อ่าแบตเหลือสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเวรกรรม อ่าปิดลอย ไอ้ไอ้ไม่ไอ้ไอ้โอ้ยเหลือเหลือแปดเปอร์เซ็นต์แล้วอืมไม่น่ากด อ่าเหลือเจ็ดเปอร์เซ็นต์เราจะหมดแล้วไม่เหลือชั่วโมงนึง จุ๊บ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 อ่ะ ปะโถเฮ้ย แน่ เร็วๆดีหกโมงนี่หกโมงดีวะ น่าจะหกโมงวะ แม่งเอ้ยโอ้โห มาทำไมรู้มันจะหกโมงแล้วไปเรือสองเรือสองเร็วเร็วเร็วไปได้แล้วขอบคุณขอบคุณครับ แม่ เฮ้ยบัตรละหนึ่งหนึ่ง ชิบไก่แล้ว ชิบไก่แล้ว แน่ไหม ไปเอาด้วย ไม่นะไม่ เอ้ยจะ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  โอ้ แม่ รู้สึกแบบ น่าจะดีโล่งใจแน่อืม ฮ่า Continuation user ใน demo complete ผ่านแล้วโอเคครับ อ่ะจะลองอีกสักรอบหนึ่งดูซิถ้าแบบว่าถ้าแบบตายแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น ฮะ อ่ะโอเคครับก็มาต่อกันจากเมื่อกี้เลยแล้วกันนะครับแล้วก็หลังจากที่อ่าเมื่อกี้นี้อ่าผ่านไปได้อย่างง่ายง่ายชิวๆสบายๆสไตล์ N ในนะ เอะอ่าโอเคครับก็ <coughs> อันนี้ก็จะมาเล่นแบบจบแบบ over นะ game over แล้วก็ นะครับว่ามันจะเป็นแบบไหนเพราะว่าเมื่อกี้นี้ก็ไม่ไม่ตายนะไม่ไม่ไม่ได้ over นะครับก็อ่าคราวนี้ก็จะมาลองว่า over แล้วมันจะจบแบบไหนจบยังไงนะ โอเคก็ผมจะขอตัดตรงช่วงแรกไปเลยแล้วกันนะครับแล้วก็รอจนกว่าจะถึงว่าใครจะมาอยู่หน้าห้องผมเป็นคนแรกนะแล้วกันนะครับโอเคครับก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะเมื่อ ไม่รีรอแล้วกันนะไปเลย ลมหายใจ หมดสิ้นแล้วทุกสิ่ง งานสุดท้าย เรากันหมดลม นะตอนนี้ก็อ่าหายไปสองตัวแล้วนะครับก็อ่าตอนนี้ก็ชิก้าก็มาอยู่ที่หน้าห้องส่วนตัวของเราแล้วก็ดูซิจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผม นะพอจบแล้วไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนะก็มาติดตามดูกันเลยดีกว่านะเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับผมแม่ไม่ได้เลยจุดนี้ แต่เอ๋สวัสดีค่ะ ว่าไงจ้าตัวเอง เออก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับก็รู้เหมือนว่าจะปกตินะโอ้ย
กูงึดเลยต้องการอะไร
มาโอเคครับก็ เมื่อกี้เนี้ยรู้สึกตกใจนิดหนึ่งนะครับก็ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณที่รับชมนะครับแล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ See you again ทรี さよなら皆さん นะครับผมบ๊ายบายครับ
高く高くこの手を伸ばしてきっときっとってもう一度願うから。止めどない思いは日常に飲まれて揺らめきながらまた形を変えていた。それでもこの世界で生きる意味探して迷い立ち止まり。